อิสราเอลพังไม่รอดจลาจลเดือดทั่วประเทศม็อบบุกเข้าสภาแล้วขณะทหารขวางตำรวจไม่ช่วยปราบประชาชน Blockdit World Update รายงานว่าอิสราเอลไหวไหมม็อบหนุนศาลบุกเข้าอาคารรัฐสภาได้แล้วปะทะเดือดแม้ประธานาธิบดีไอแซคเฮอร์ซอกของอิสราเอลจะพยายามขอร้องหลายครั้งให้รัฐบาลนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูระงับและถอนร่างกฎหมายควบคุมศาลและระบบยุติธรรมในทันทีแต่นายกสายเหยี่ยวอิสราเอลรายนี้จะพยายามปล่อยข่าวว่าได้รับปากพรรคร่วมรัฐบาลว่าจะถอนร่างกฎหมายแต่ในขณะเดียวกันสภากลับเดินหน้าอนุมัติส่วนแรกกฎหมายเรียบร้อยแล้วเป็นสัญญาณว่ารัฐบาลและพรรคร่วมแค่ปล่อยข่าวลับลวงพรางให้ประชาชนสับสนหวังให้ม็อบหนุนศาลกลับบ้านเท่านั้นนี่ยิ่งกลายเป็นชนวนความโกรธแค้นประชาชนหนักกว่าเดิมเพราะในกรุงเยรูซาเล็มมีจำนวนม็อบหนุนมหาศาลมากกว่า 80,000 คนชาวอิสราเอลมองว่าร่างกฎหมายที่ให้ฝ่ายรัฐบาลควบคุมการเลือกผู้พิพากษาและมีอำนาจเหนือศาลสูงสุดจะบ่อนทำลายรากฐานประชาธิปไตยของอิสราเอลให้กลายเป็นระบบเผด็จการเต็มรูปแบบและประชาชนจะต้องอยู่ภายใต้การปกครองในระบอบนี้ที่ศาลถูกรัฐบาลมีอำนาจเหนือกว่าจะเลือกและสั่งผู้พิพากษาได้อีกชั้นหนึ่งแต่นายกเนทันยาฮูกลับพิลึกหลุดโลกอ้างว่าร่างกฎหมายที่ให้รัฐบาลสั่งศาลและกระบวนการยุติธรรมได้จะเสริมอำนาจของรัฐบาลตนเองมากขึ้นและทำให้การเมืองเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นอีกด้วยทีวีช่องแกน 11 ของรัฐรายงานว่าชาวอิสราเอลมีการก่อม็อบและก่อจลาจลอย่างกว้างขวางและทวีความรุนแรงขึ้นจนควบคุมไม่อยู่หลังจากผู้นำประกาศปลดนายยูอาฟกาแลนออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมเมื่อวันที่ผ่านมาม็อบจำนวนหนึ่งก็ปิดล้อมบ้านพักส่วนตัวของนายกเนทันยาฮูทำให้เกิดการตะลุมบอนตีกับตำรวจอย่างรุนแรงม็อบอีกส่วนสามารถฝ่าแนวกั้นของตำรวจและบุกเข้าไปถึงภายในอาคารรัฐสภาได้เกิดความโกลาหลวุ่นวายอย่างหนักท่ามกลางจำนวนม็อบที่มากขึ้นเรื่อยๆนายกเนทันยาฮูผู้นำอิสราเอลระบุว่าประเทศจะไม่สามารถดำรงอยู่ได้หากไม่มีทหารและจะไม่มีประเทศมันง่ายมากด้านบรรดาทหารในกองทัพต่างพาการปฏิเสธคำสั่งของรัฐบาลที่ยึดอำนาจคืนจากกระทรวงกลาโหมแล้วสั่งให้ทหารยกกำลังรบมาช่วยตำรวจปราบปรามม็อบและขึ้นบินเครื่องบินรบข่มขู่เสียงโซนิกบูมโดยทหารให้เหตุผลว่าพวกเขาจะไม่ปฏิบัติหน้าที่ที่ศาลไม่ได้อนุมัติเพราะจะทำให้พวกเขาต้องรับความผิดทางอาญาในภายหลังได้เดือนรอมฎอนทางศาสนาช่วงนี้คือเทศกาลประจำปีที่นักรบฮามาสปาเลสไตน์จะยิงจรวดถล่มอิสราเอลย่อยยับแต่ปีนี้รัฐบาลตกลงกับอียิปต์ว่าขอพักรบกันก่อนตนเองกำลังโดนม็อบรุมอ่วมสถานการณ์อิสราเอลในยามนี้จึงเกิดความไม่มั่นคงร้าวลึกอำนาจรัฐมหาดไทยตำรวจศาลยุติธรรมทหารกองทัพประชาชนขัดแย้งภายในกันเองและต่างฝ่ายต่างก็ยังไม่ยอมรามืออิสราเอลอาจจะเคยชินใช้กำลังทหารบกและอากาศโจมตีพลเรือนเด็กผู้หญิงคนชราชาวปาเลสไตน์ที่พวกเขาไร้ทางสู้ใดๆอยู่แล้วจึงคิดว่าง่ายถ้าใช้วิธีเดิมปราบปรามประชาชนตนเองด้วยความรุนแรงแต่ผิดแผนเพราะกลาโหมกองทัพและทหาร ดันไม่เอาด้วยกับรัฐบาล แล้วใช้วิธีไม่รู้ไม่ชี้ปล่อยเกียร์ว่างแทน ขณะนี้องค์กรสิทธิมนุษยชนที่ชอบประณามรัฐบาลฝ่ายตรงข้ามสหรัฐกำลังเป็นใบ้ส่วนรัฐบาลไบเดนสหรัฐก็ไม่ยอมประกาศส่งฝูงบินเทพมาทิ้งระเบิดใส่รัฐบาลเพื่อปกป้องประชาธิปไตยให้กับชาวอิสราเอลตอนจบจะเมื่อไหร่เป็นอย่างไรคาดได้ยากแต่ที่แน่ๆรัฐบาลชุดนี้ได้ส่งสังคมชาวอิสราเอลคว่ำบาตรพิพากษาไปแล้วเรียบร้อยและนับถอยหลังล้มคว่ำแน่นอน